ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ยอดละไมกันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปจากช่อง ยอดละไมกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กด subscribe กับช่องยอดละไมกันด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่อง ยอดละไมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมานะครับ แจกเน็ตฟรีของเครือข่าย ทรูมูฟทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ อ่านะครับก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ศูนย์บาทพอนะครับ โอเคครับ เรามาดูตัวแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจัน สี่สี่สี่ สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตห้าจิกนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วัน ตัวที่สองนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิก ใช้งานได้ เจ็ด วันนะครับ ไม่ลดสปีด ตัวที่สามนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยม ตัวนี้เป็นเน็ตจำนวนสองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน ตัวที่สี่นะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน ตัวที่ห้านะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งวัน ตัวที่หกนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนห้าจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่เจ็ด ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดแปดศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน อ่าหนึ่งจิกนะครับ เจ็ด วันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำการสมัครกันดูได้เลยนะครับ ทั้งหมด เจ็ด ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับ